สวัสดีครับเป็นรุ่นอีสานบ้านน้อยครับ เช้านี้มื้อนี้พาพี่พาน้องมายามแยบครับ
จ้าสวัสดีจ้ามายามแยบน้ำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ มาลุ้นน้ำกันว่าสิหมานบ่ มีตู้ใส่ใส่แน่น่ะ
พ่อได้อยู่ได้กินปกติลงหมองเด้อล่ะเฒ่า
หม่อมอยู่เดี๋ยว
บ่มีของแม่น้องไผอยู่ทางพี่พอดีตู้กันของกันเด้
นี่
ใส่ โอ้ใส่ทางพี่เลยติ มีบ่เฒ่า
นี่อยู่ สองตัว
แม่นบ่
แม่นนะ
เจ้าบ่เทใส่ถุงติ
เดี๋ยว ย่างหาแยบไปก่อน
เอา
ลงหม่อง มาพี่น้องบัดนั้นจังซี่
แม่นบ่ล่ะมันสิบ่ออกอยู่แม่ตู้
บ่เดี๋ยว ลงหม่องเนี่ย
เอาเราเดิน
น้ำหาแยบเห็นเราจังซี่พี่น้อง
แม่นบ่ล่ะ
เทกัน สองตัว สองตัวสองแต้มแล้วเด้อพี่น้อง
มาข่อยถือธงให้
เอาหั่น
เป็นตาออกปะ
เอาไปรุ่น
มีบ่แม่ตู้
มีอยู่
มีอยู่กบมันโตบ่ใหญ่เนาะ
นี่
ปลาเข็งใหญ่ก็กบบัดนี้
อืมอ่ะ
จักโตสองตัว
สอง
สองตัว
สองตัวก็ดีแล้วล่ะพี่รุ่น
แม่นแต่ขี้ที่แก้ก็บ่ใหญ่ปานนี้ดอกบ่ติ
เดี๋ยวเด้อ
ไปแล้วเฒ่าพี่
ไปเฉียง
ไปเฉียงกับกบเลยนี่กบอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยมีนี่
ตัวใหญ่ซะแล้ว
นี่ นี่พี่น้องเอ้ย
เอาใหญ่ก็เฉียดที่จ้าเนี่ย
มีตัวน้อยตัวใหญ่มันไหลหุ่น
ก็จับเอาเองดอก จังบ่นั่นนี่ จับเองสิจังถนัด
เอามาข่อยถือเงียบให้กันโอ้บ่ได้
ข่อยถือเอง
ไป
ไปเอง
เจ้าใส่อันอยู่พี่
น้ำหากัน
โอ้ยแม่นแนวบ่นอนี่เนาะ
บอกว่าถือ
จะได้ว่าเจ้าของใส่ไว้นับมันก็สิลงตัว พี่หนึ่งต้องลงอยู่พี่
ใส่
พี่
ต้องหาทุ่งปักไว้เนาะจะว่าบ่
แม่นโอ้ย
นี่พี่น้องอันนึง
มีบ่
มีแล้วโอ้ย
อันละสองอีก
อ้าว
อ้าว
ก็หมานละสองละสองแต่เนาะพญรุ่น
โอ้คันถืออันละสองอีกห่วย ข้าคือเด้
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
เฮ้ย ตู้ใส่กันเด้อติ
แม่น
ข้าอยู่ถืออันละสอง
จับให้เนี่ย
โอ้
เดี๋ยว
เอาไปเข่งโน่
ไปแล้ว ถือเงียบละสองตัวได้หกตัวแล้วสามแยก
ใครตัวติ
แม่น
มีบ่เกียร์ทางน้ำเจ้า
นี่แหละตัวนี้
เอาอันนี้กันถือสองอยู่คือคักคือกันเลย
มีบ่มีหูดปากถงไว้เลย
บุ้ยเสียใจพนันเดียวนี่
นั่นเด้เดี๋ยว
บู อันนี้ถือเท่าไหร่สาม
เห็นบ่สาม เห็นบ่ไปรุ่นเห็นบ่
โอ้ มันอยู่เว้ย
<laughs>
<laughs> หูดปากทงรัดเลยว่ามันใจพนันเลยตัวนี้
นั่น
ฮะ จับซอย
พี่น้องมาลุ้นนำกันนั่น
ปะโถธรรมดาปันไดตัวนี้
สาม
ตกปีอันผู้หญิงหาใส่แงบเด้อพี่น้องเอ้ยวันเรานี่ถือว่าห่วย 70% พุ่นเด้หมู่ผู้หญิงหาใส่แงบ ปีนี้มันต่อเพราะว่ามันกบมันหลายก็เลยอัน
สี่อันแล้ว สี่อันแล้ว
กบมันหลาย ทึ่งผู้ใส่วันนี้นั่นแน่นี่แน่กับผู้หญิงไปหาใส่วันนี้แตกแซวแซวพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน โอ้เบิ่งบ้างข้างโขกอยู่พี่น้องเอ้ยหูดปากท้องรัดไว้เลยบ่ต้องเปิด
โอ้ โก โคโลอยู่สูงสูงพี่น้องอันนี้เป็นเรื่องไหนล่ะ
หูดออก มีหยังบ่
มี
เตี้ย โอ้
<laughs> มีเสือเลยพี่น้องเอา
สูตรเพิ่นว่างไว้สูงๆไว้พี่น้อง
เดี๋ยว
หมุนได้บ่ได้มีตัว
หมุนกันเด้อพี่น้องขึ้นแน่นทีนี่
เอาว่างหมูเก่าไว้ก่อนเลยตัว
เอา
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 เสียไหมเด้
เอานี่เด้ว้าว
โอ้ เอาไปเท่า
เดี๋ยว
ไหนวะล่ะ
ได้
โอ้โห เดี๋ยวหมุนปากทงกัน
มันขึ้นมาอยู่อันเปียปากแงบแม่นนะ
ปากรอปากเทิงๆเปีย
พี่น้อง
ใส่รออัน
จินอันจินเฉอัน
ไหหน้าเฮานี่ล่ะอยู่รอเถียงเฮานี่พี่น้องเอา
นี่เดี๋ยวตัวหนึ่ง
จักตัวเนี่ยน่ะ ปะโถ
เดี๋ยวเด้อ นั่น เดี๋ยวมันบ่ลงมาเด้เพิ่นค่าอยู่พี่ เดี๋ยวเด้อเคาะนี่
นี่
ไปนี่
ลงบ่ที
<laughs> ไปนี่
อ๋อนี่เมตัว อันหนึ่ง
มันหนาวเนาะไปรุ่น
อากาศเย็นมีบ่อันนี้มึงส่ง
สิมีอยู่ตัว
คือได้ยินเสียงไปเคียงหน่อยดินเทียดๆอยู่
ไปเชียงหน่อยคือดินดีแท้
มีบ่
ประกบคือว่าเขามาบัดนี้นี่ โอ้มีอยู่มีอยู่
เตี้ย เปิดมา เป็น
นั่นเด้มีอยู่ไปรุ่น เดี๋ยวเด้อพี่น้อง นั่นนั่นลงไปแล้ว
ลงบ่ล่ะ
ลงแล้ว
เตี้ยไป ปะโถไม่ยินนี่ใส่เงียบมันนี่ดีตัวมื้อนี้ไหม
ผู้บอกปวดว่างไว้ก็ถือคือแม่น้องไฟวางแล้วเนาะ
<laughs> ว่างไว้ก็ถือตัวซ้ำกบนี่ติ เอาฮอดแล้วพี่น้อง
หกอัน เจ็ดอันนี้
มีบ่นี่
นี่
มีคือกันนี่ดิ
โอ้มีอยู่มีอยู่นี่เด้ตัวตึงผุนตัว
เดี๋ยวเห็นนี่นี่ ตัวงามอยู่ตัวงามอยู่
หุ่นดิ เดี๋ยว เคาะลงสิ
มาตบ <laughs> สวรรค์นั้นเหลียกจะมีนี่ก็ได้
มันนั่นเนี่ยมูนี่มันติดนะ ลงไปแล้วนั่น
โอ้ละ โอ้ ไปบัดนี้ อยู่ทางไหนอีกอยู่ห้องล่างบัดนี้
แม่น หก
ไปพี่น้อง
เจ็ดเจ็ดอันแล้ว
เจ็ดได้แล้ว
เออไป
จะได้ใส่แงบบ่นับมันก็หลงตัวต่อเฟียงไหลปักท่งไว้
เดี๋ยววันเจ้าของแนมแม่นแล้ว
เมียบสมบูรณ์เลยพี่เด้นึงไหม
ไป
พุ่น
โอ้แม่นอยู่ข่อยลืม
โอ้ยนี่ก็ได้
<laughs> ลืมข้าวแม่นนี่ดีข่อยยังลืมข่อยคิดว่า
โอ้ยก็แม่นอีหลีคักๆแล้วเนาะเงือ
สิมาเอาแจนี่ข่อยคิดว่าสิมีกบไงซั่นเด้ เห็นต้นเขาล่มๆ ล่มขึ้นก็เงยขึ้นแน่อยู่ดอก
เมียบสมบูรณ์พี่น้อง
อันลังอันย้อนถึงน้ำ
เมียบเอียดเลียดดุงลำเพิ่นมีว่าเท่า
โอ้ โอ้
เท่ด้วย
บ่มาเบิ่งมันสิพาเงียบข่อยไป
บู
เห็นบ่
เต้นดงๆอยู่พี่น้อง
ตัวใหญ่เด้นี่ตัวนี้พี่น้องเห็นบ่
เอา
มันห่าวแท้เนาะนั่นน่ะ
เอาละ
ไข่ตัวนี่อันนี้ล้มๆปากเงียบล้มๆยังออกบ่ได้นี่นี่
โอ้มันนั่นเงื่อง
นี่ มันเงื่องขึ้น
เอาเท่า
เดี๋ยวเด้อ
เจ้าว่างหมูเก่าคนก็ดีตัว
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งยากจังน้อยนั่นลงไปแล้ว
คัน เตี๋ยลงไว้เลยเตี๋ย
ลงไปแล้ว
โอ้ยมันลงกันงั้นหน้าไปแคมมันตืมดิ
ขันลงกันหน้านี่บ่ได้มันเขาหก
โอ้ยจบเลยแล้ว
ไปพี่น้องไปต่อบัดนี้
อยู่ทางไหนล่ะเถา
ฟังผม
ไป โอ้แดดออกเต็มเลี้ยวเข้าไปเมียบสมบูรณ์เมิดเขาก็ได้ ตั้งหน้าแม่น้องไอ้ตั้งหน้า มีตู้ เมียบเอ็ดเลียดเลย
เก็บก็บ่เป็นหยัง บ่เกี่ยวคือ
อยู่ไสเนี่ยล่ะเถาโอ้นี่
นี่อันนึง
มีว่าทาง
เดี๋ยวได้จ้าบ่บ่อนเงินเขานี่นะ
มีอยู่มาห่างโอ้มีอยู่มาห่าง
นั่นเด้โอ้
อ๋อเดี๋ยวนี้ถือหลายตัวอยู่โอ
สุดยอดสุดยอด้
ไปเชียงไหนยังดินเซลอยู่
เอ๊ะจำพ่อมันเข้ามาไปเฉียงหน่อยดินเฉย เดี๋ยวว่างแท้บัดนี้
ว่างแท้บัดนี้ติ
เพราะว่า
หลายตัวว่าติ
เดี๋ยวนับก่อนให้พี่น้องเบิ่งก่อน สี่ตัวพญรุ่น
ปาโท
เต้นแตกยั่วๆอยู่นี่พี่น้อง
โอ้มัน
ผู้เมาพูดแงบเดียวกับพ่อออมเนาะจะว่าบ่
แม่นกันท่วมมันได้ล่ะ
คันท่วมมัน เดี๋ยว เอาเขาในนี่กัน
เอา
แงบมื้อนี้มันต้องเท่พี่น้อง
ไปจับให้ จกลิ้นง่า
แม่น
ขึ้นนิดหน่อยเด้อ มันก็เลียนออก
ผู้บ่เคยใส่นี่ถ้าถือของสี่หาตัวนี่โอ้ย
หมดไป ดีใจคักแล้ว
สั่นไปพุ่นเด้พี่น้อง
โอ้ยเสียปั๊มกับเสียงเตยไว้ว่าโอ้ยอัน อยู่ทางพี่อยู่ทางบ้านบ่มีได้ไงรุ่นทางพุ่นว่าซั่นหายากอยู่ว่าซั่น
อ๋อ
มีก็หาอึดๆล่ะมันก็บัดว่าเนาะแล้วแต่ หม่องแต่บอนเหมือนแล้วบ่
มาพี่
ฮะ
บ่ทันเหมือ
เจ้
พี่เด้ เหมือจังไดเปี่ย
ได้ล่ะ
เปี่ย
แกนี่ก็เป็นตาหมามสิโถ
จังว่านั่นล่ะข้อยคิดว่าเขาหนาๆมันสิเต้นมาที่พะนะ
บ่ มึงพี่น้องเอ้ย เมียเอ็ดเลียด
เอ้า
มีวะคือเงียบแท้
บัดแจเฮาหวังคือมิดแท้
มันมามีอยู่ตัวแม่นวะ
บ่มิดบ่มิดบ่มิด
เตี้ย
มี
เตี้ย
พี่ขึ้นมาพี่ย่านมันเนี่ย
ไป <coughs>
เดี๋ยวพี่น้องมีอยู่ ได้เงียบแล้วเห็นบ่
ใส่ดู โอ้นั่นบอกพ่อจอกไกลๆอยู่
นี่หันเอามา
โอ้ยนี่น้ำคือคนตัวตี
เดี๋ยวเด้อ เห็นได ลงหมดแล้วพี่รุ่น
เปลี่ยนลงดิงลงดิงเหมือนไปนี่
มื้อนี้ มาพี่
เตี้ย
มื้อนี้บ่ใส่อันหมดเด้
มึงดูพี่น้องเอ้ย
เงียบใบไผ่บ่ได้ใส่
บักบัวแพง ทั้งแห้งทั้งดิบ
อันโดมเมตู้ว่าท่านได้ลงมือปลูกเด้อจ้ะมันนั่น
เจ้าหูดปากของเลยคุยเนี่ย
ยากอยู่เดี๋ยวง่ายๆมื้อใดง่ายๆแม่ตู้ สิมาปลูกไว้อยู่
เพราะว่ามันปลูกช่วงนี้บ่ดีได้เท่า
หยัง
มันดินอื่นอยู่
ให้มันแห้งๆจักหน่อยติ
มันให้นาดินแห้งมาขุดนาดินออกแล้วก็เห็นมันนาดินแห้งจังน้อยจังมาปลูกมันจังเกิด
ดีมันเนาะ
แม่น
เสียงปลาใหญ่
เสียงปลาดินโอ้
โอ้ตัวทอเด็กหน่อย
โอ้ตำ
เอาไปรุ่น
บักแฟงแตงกัว
อัน ต้นซี่ฝรั่ง
เนี่ยห่วย สีเหล้าว่ามีติมีอยู่คือกัน
ซี่ฝรั่งมันต้นใหญ่
โอ้
อ้อมมาพี่ได้แต่เสียงหน้าว่างนี่ก่อน ว่างนี่
เอานี่เดี๋ยวไปน้ำบ่
ไป
ไป
สมพื้นนกจอกใหม่เนาะ ไปเฮ็ดเด้อเหมือน
เอา
มืออื่น
มีบ่เถาเบิ่งนะ
เดี๋ยว ถูกันเลี้ยงน้ำพี่น้อง
ว่าสิสูบน้ำขึ้นไปไว้ห้องเทิงพุ่น
น้าของไอ้
มีอีกตัวบ่
เอ้าท่านี่ก็จะมามิดแท้ที่นี่ บ่ถือ
แม่นบ่
จังได้พลาดจนได้พ่อใหญ่
พลาดติ
บ่มี
ไป เมื่อไป
บ่
เตี้ย
ไปอีก
มาเด้อพี่น้องจะเงียบตอนเช้าๆอันต้นสมปล่อยแม่นบ่เกาะ
แม่น
สมปล่อยสมพอดี ใส่หลายก็สมพอดีใส่หน่อยก็สมพอดี
พ่อใหญ่รุ่นเจ้ามาไทยเบิ่ง
บ่ติพอแค่เอากำลังเริ่มไงเลยพี่น้อง
เจ้ามาไทยเบิ่งว่าไสต้นของข่อย
ว้ายยังได้วางสั้น
เจ้าจำได้บ่
บุเหลียว
นี่
บ่ได้ปลูกแน่
แม่น้องไอ้แม่น้องไผ่ นี่ของข่อย
แม่นไงแม่นไฟ
หาว่าของข่อยสิบ่ยั่งตอนมันหล่นใบบัดนี้ของข่อยนี่เห็นบ่
โอ้เนี่ย โอ้นี่
นี่บักขามส้ม
ขามสม
น้อยเปๆใหญ่ๆ
โอ้ มันสิถือของแท้ของปลอมก็ต้องรอเบิ่งกันไปยาวๆเนี่ยแล้วเนาะ
โอ้ยพี่นุ่น
หือ
พาพี่น้องมาเบิ่งในเต็นท์สวดๆอยู่
เดี๋ยวดู
นี่
มึง
เดี๋ยวเด้อ
เบิ่ง เมื่อนั้นติงยุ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 งอยู่ปะโต
เต้นสวดเว้าเต้นสวดๆเลย เดี๋ยวย่างมาย่างมาให้พี่น้องเบิ่งแนบนี่แกนั่นบ่ถือมันมาถึงแกนี่บ่
เห็นมันดิ่นก็ลงอยู่เดียวกันนี่ พี่ทางพี่
โอ้ ย ตัวเดียวให้จักตัวเพิ่นหาวคัก
นั่น <laughs>
<laughs> ก็เลยว่ามันถือหลายตัว
มันเป็นลำเป็นกำบ่ตี
เดี๋ยวหาวแท้ๆเด้ตัวนี้เดี๋ยวเด้อพญรุ่น
เดี๋ยวเด้อ ลงทีเดียวได้ไหมตัว
เพิ่นสงสัยเพิ่นสิเข้าไม้แหม
เตี้ย
แม่นเพิ่นเข้าไปไม้เพิ่นแล้วเพิ่นหาวิธีออก
พูดปากถุงระวังเด้อ
เดี๋ยวเด้อ นั่นลงไปแล้ว
สองตัวอยู่หรือเว้ย
สองตัวนั่นหมานแล้วบัดนี้หมดแล้วเด้พญรุ่นบัดนี้
เมื่อไรตี
แม่น
โอ้ขยันแต่เจ้าใส่แงบหลงเข้าล่ะเดี๋ยวนี้
บ่หลงดอก นี่ล่ะพี่น้องหมานอยู่
มา
พอได้อยู่ได้กินอยู่ นี่
ป้าได้หลายอยู่
ปานก็ เลี้ยงอัน วัยรุ่นกลุ่มจะเห็นนี่แล้วนี่
<laughs>
เห็นไหม
ให้ลองฝีมือไปสั่นละพี่น้อง
โอ้ยบ่ลองแล้วใส่คันใส่แงบ
หาอยู่หากิน
มันเด้พี่น้องกันผู้ใดได้ใส่ลองเบิ่งเด้อ
แต่ที่แรกหูซีกันขานอยู่ดอกว่าเตี้ย
แม่นที่แรกก็ไปเฒ่าไปเฒ่าบอกแต่วัยรุ่นบัดได้ลงมือแล้ว
โอ้ยเตี้ย
อันข่อยสิได้ไปเชียงน้อยไสล่ะวัยรุ่นถามหาไปเชียงน้อย
ซะแม่น้องไผ
มัน
โอ้ยแม่น้องไผคำพ่อแดดลมตกมานี่ก็สิได้ใส่แงบเด้เพิ่นว่า
แม่น เตรียมหาแม่นบ่มีอั่นปลาเป็นก็พากันไปหาเอานี่
จังน้อยก็ยันตาเด้งเอาอันงัดอันปุกปลาแดกเก่าแล้วมาใส่
เชียงน้อย
หมู่ปลาแดกอันหมู่ที่นั่นไป
อัน เอาพ่อฝากพี่ฝากน้องที่เพิ่งรุ่นใดแล้วไหม
เอานี่แล้วบ่
แม่น
เอาเงเอา
อันขอบคุณพี่น้องแฟนคลับสุหม่องสุบอนเด้อจะอยู่กรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองนาสุหม่องสุบอนนั่นล่ะขอบคุณที่ให้กำลังแรงใจเมตู่พยรุ่นและทีมงานอีสานบ้านน้อยขอบคุณหลายๆจ้า สุขดีมีความสุขจะหมานเดี๋ยวมื้อนี้ไปพยรุ่นเอาเพิ่น
ครับ เอาเว้ย
<laughs>
ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องไป